เคยเคยเห็นมันไปไลฟ์โชว์ในกลุ่มอยู่
อ๋อวันนี้ผมจะมาสอน
แล้วก็
combo แอดอะเออว่าแอดที่ดีเขาเล่นกันยังไง
เออ <laughs> เกลียดเสียงยังไง
คุณลืมสิทธิ์พี่เลยไปแล้วหรือว่าก็ภูมิ
กูไม่รู้จักแม่งเลยซ้
แต่ใช่ครับหอกที่กากที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ชื่ออายะ
เฮ้ย
ำจริงครับจริงออกนุกๆออกกาก
ผม
เฮ้ย
เออขึ้นไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันขึ้นยังไงจริง
ผมไม่ได้นะไม่ทัน
ๆโอ้ถ้าตายนี่งานอุบาทจัดดูมันดูมัน
ช่วยชีวิตมันไว้
ทำไมทำไมมันขึ้นทันวะมันล้มอยู่ไม่ใช่เหรอ บาทจริง
ลงมาหลังมันน่ะ
ใส่แม่งกด F กด E อย่างเดียว
เมื่อกี้
ๆแย่
เอฟรัว
เดี๋ยวคุณจะเจอพลังม้าเขียวตาใบโพผม ยอดพลัง
ผมก่อนนะ
การ ช้าท
ทำไมเล่น deathmatch ไม่ไม่ใส่เกราะหนักของตัวเราเองวะลืมไปเลยแม่งอึดกว่าอีก
ำอืม อุตส่าห์ทำทำมาอย่างดีไม่ใช่
เกราะเด้งขึ้นมาสองร้อยเลือดอีกสี่พัน อย่างนี้ตอนนี้มันก็ใช้ชุดเอาเองได้นะแค่มันไม่มีค่าควบคุมไม่แค่นั้นเอง
เออ
มันปลดเอาไอ้นี่ไงมันปลดเอฟเฟกต์แล้วแต่ยังไม่ปลด option เติมไม่ใช่
ไม่แต่แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเอฟเฟกต์ข้างเอฟเฟกต์บวกอะชุดชุดแถมมาดีกว่าเนี่ย
ใช่ใช่ไม่แต่ตอนนี้ปลดแล้วไงก่อนหนักก็นี่ defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้นมาเก้าร้อยแล้วของผมเก้าร้อยสามสิบ
ๆโอ้แล้วมันจะรอดจริงอ่ะโอ้ไอสัตว์ทีม เออ
ไม่ไม่เกาะเกาะถึงมันจะเกาะบวกเพิ่มก็จริงอะแต่ว่ามันลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์เลยคุ้มกว่ามั้ง
อันนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเล่น Iron Sight เยอะแล้วไง
อะไรกัน
ด่านดีๆที่ลงตัว เฮ้ย อ เจ ซี อย่างนั้นเหรอ แล้วฝั่งนู้น
เดี๋ยวทำไมมึง formation นี้เลย
<laughs>
ยืนจ้องหน้ากันอีกนานไหมนะ
เจ ซี Assemble
เซมเปิล
นี่โลโลโรมันมึงอดแดกแล้วไอ้สัตว์กูหยุดทั้งสองที
โอ้ยเฮียอะไรวะผ่านหัว อ้าวไอ้เฮีย
ดิ้ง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 ล้มสี่ล้มสี่หอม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 หวานเจี๊ยบ
ผม
ล็อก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ติงติง
โอ้ยปิวปิวลอยอือกูไม่ลุก
คืออะไร
ระวังนะมันมันมีนี่รอยเรียงเยอะอยู่นะ
ไม่ลุกเลยนะเมื่อกี้
ผมผมยิงให้อยู่
ยิงคนมันเหรอครับ เชียวเชียวเชียว
เงียบกรีบเลย
บทชีวิต
พังแล้วพังแล้วพังแล้ว
อยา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 
ไอ้สัตว์ล้มมึงอ่ะ
ไปแล้ว
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันเหลือขีดเดียวเออ
ไม่ต้องจับไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจบเกมผมส่งลิงก์ที่ผมกำลัง
เก่งจังเลยมึงอ่ะไอ้เหี้ยนี่
ให้ให้ดูนะ
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
ล้มไอ้เวน ไปไอ้
เออตายซะ
ดันไม่ได้ไม่มี ดันไม่ได้จริง
ตัวนึงอ่ะโอ้
ให้มันมวยเพิ่งมาไงนี่ไงตัวซับที่ดีที่สุดเพิ่งมาอีเหี้ย
โอ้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 
โอ้ยเฮียเทมโดนกันเอง
ๆฟัง
เอ้ยเราแพ้เราแพ้
เฮ้ย
ทำไมเราแพ้เดนเมจวะ
แพ้เราไม่แพ้ โอ้ยไอ้นี่มาไง
เดี๋ยวนะ
แตกพ่าย
ไม่เราจะเสียข้างบนไม่ได้ไม่งั้นเราขึ้นกลับไปไม่ได้อย่าขึ้นมา
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
หามันเออ
คุณลงแล้วคุณลงเลยนะคุณโดนกดนะคุณลงไปกันหมดอะ
ใจเย็นใจเย็นพันผ้าอยู่
โอ้ยโอ้ยอย่าตายแล้วจะตายแล้วฉัน แม่งตันทวิก ขอลงไปพันห้าแล้วคู่
เอ๊ะมันก็ว่าคุณคุณมูมูนี่
โอ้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 
เอ้ยเอ้ยมันจะตายมันจะตาย
โอ้โอ้โดนลุมโดนลุมโอ้
ไป ไปกระทืบมูมูเลยสเก็ต
ชื่อมูมูนี่มีหลายตัวเยอะเหลือเกิน
ตัวเดียวกัน
วันนี้ก็เจอมูมูแต่ไม่รู้มูมูไหน
เปลี่ยนชื่อยับเลยย้าย
มูมูไม่ใช่สถานที่แต่
ย้ายเซิร์ฟที่เปลี่ยน
โอ้ยเหี้ย
คือผู้คน
อืมอืม
ถ้าเขาย้ายเซิร์ฟแน่ชื่อรายชื่อเพื่อนก็ไม่มีใช่ไหมครับ
ขออนุญาตกดฮิว
ใช่ครับ
อือ
โอ้โหแต่
สัตว์ล้มมึงตาย ผมก็ตายฮะเออ ขอนครึ่งรอไอ้ขอนจะตายแล้วอ่ะ ขอนกระดาบโล่ สวย
อย่าไปยอมอย่าไปยอมข้ามปืนไอ้ปืนส้นตีนเนี่ยอ๋อ
ลุมเยสลุมเยส
ไอ้สมาคิดจัดการมันไม่สมาคิดไอ้สมาคิดยิงแล้ว
โอ้
แต่ก่อนเราตามตึงเขาได้แล้ว
โอ้โห โดนโดนชนกิ้งเลยกู
ก่อนเราตามเขาได้แล้วทุกคน ข้างล่างรีบฮิวเร็ว
ใช่แล้วเพื่อนจะไม่มีวันตายตราบใดที่ฉันยังอยู่
ไปกำลังจะไป
สัตว์ ไปไหน อ้าวเหี้ยออกออกจากนี่สกิลได้ไงเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยสวย
วิ่งเข้าไปลึกๆอย่าให้ธนูมาได้ใจ
ได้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 จะได้จะได้วิ่งเลยวิ่งเลย
ฮิวแล้วฮิวแล้วฮิวแล้วไปไป
เออจับจับแล้ว
ตาย
ไปไป
เออจับแล้วจับแล้ว
ตายตายตาย เขี่ยไม่โดน เอ้ยมันไม่ตายเหรอไอ้ตัวนั้นอ่ะเออ
อืมผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้วมันตกไปแล้วตัวหนึ่งตกไปแล้วตัวหนึ่ง
เออผมผมช่วยยิงอยู่ผมช่วยยิงอยู่ผมช่วยยิงอยู่
โดนผมโดนลุมเซตยอผมโดนลุมเซตยอ
stun แล้ว stun แล้ว stun แล้วยิงอยู่
เออช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยกูจะตาย
มารับแล้ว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 
ลงมาหน่อยดี
มารับแล้วมา
มันฮิวไม่ได้ผมสปอมอยู่ในทับอะข้ามเลย
ไอ้หลัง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 
เฮ้ยโอ้โหมีธนูสั้นวะตัวนึง
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ที่ตกไปตัวนี้ที่ตกไปลุมมันมันตกไปอีกแล้ว
เนี่ย
โอ้ผมจะตายเอือก
กลับขึ้นมากลับขึ้นมาเราต้องกดดันมัน
ไปไหนสัตว์ สวยผม เหี้ยผมไม่มีวิ่งวิ่งหิวเฉยนะชิบหายแป๊บหนึ่งดันมันกดดันมัน
เย่เลยคนมาตั้งเยอะไอสัตว์ตายแล้วนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วผม
โอ้ไอ้เหี้ยนี่ช้าตอนนาน
แม่งแป๊บนึงผมรอ skill ก่อนเอ้ยช่างแม่งเขาบวกกันแล้ว
ไปผมสตันโอ้โหห้าหกคนเมื่อกี้จังหวะนี้โอ้กูจะตายอีกแล้วอย่า
โอ้ยแม่งกระตันจังเลย
ยังยัง
หนึ่งจะตายแล้วมันจะตายเออ
เอ้ย
เออผมจะคง
อีกตัวนึงอีกตัวนึงสวย
คงคอนเซปต์ไว้ไอ้เหี้ยเราจะเป็นแท้งที่ไม่ตาย
หลังไอ้นี่เข้ามายังไง มันมันจ้วงผมมันจ้วงผมจ้วงจ้วงกูเหรอ
คอนมันซ่าคอนมันซ่า
ตัวหนึ่งก็หนึ่ง
เอ้า
ไปไปไปผมจะพาดันพาดันมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเออหัวแตก
เลือดโลเลือดโลใจเย็นใครเลือดโลคนหนึ่งน่ะแต่นี่เลือดน่าจะหมดตัวแล้วนะ
อัดรู้ยิงอัดรู้
นี่
ยิงอัดเร็วยิงอัด
ผมไม่อยากพูดเลยไอ้กองขี้นี่อยู่ข้างบนสองไฟไม่ลงไปเลย
เออ เออ
ยิงอัดเลยยิงอัดเลยยิงอัดเลย
มันเล่นแต่ธนูอ่ะ เดี๋ยวนี้ผมหมดแล้ว
เออ เออยิงอัดเออยิงอัดสตันแล้วเออ
ไอ้ถอย
เออเฮ้ย
เออมันจะถอยมันจะ
เฮ้ยทำไมมันถอยร่นทำไมมันถอยร่น
แต่มันได้เดี๋ยวมากว้าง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 กว่านี้
ไม่ ว่าดับโลฮิวสองคนเราจะเป็นอมตะกันทั้งหมดเราจะไม่ตายเราจะไม่มีวันตาย
ไอสัตว์ไปไหนดับโล่มึงไอ้เหี้ยเอ้ยอันอีกเวนทางไร
ไปอยู่ใกล้ผมไว้ผมจะฮิวให้ทุกคนเอง
ผมผมยิงแนวหลังมันอยู่ผมยิงแนวหลังมันอยู่แนวหลังแม่งโลทุกตัวเลย
โอ้โห เอาหลังโล่แล้วหลังโล่
เฮ้ยมันโลมันโลอย่าให้มันกดฮิวอย่าให้มันกดฮิว
เออโลโลจัดเลยข้างหลังอะต้องเข้าแล้ว
มันโลมันโลมากมันโลมากทุกคนมา
เอาเข้า
โลมาก
เร็วมาเร็ว
เข้าดิ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูโดน
โอ้ยโอ้ยโอ้โหกูโดนนี่กูเพิ่งฮิวเสร็จเมื่อกี้เลยเวน
กดฮิวแล้วกดฮิวให้แล้วกดฮิวให้แล้ว
โอ้ผมมาตายผมตายแน่นอนไอ้เหี้ยพิษหมดพอดี
ดันต่อดันไปแล้วดันไปแล้ว
เลือดหมดตัวแล้ว
มันเลือกที่จะกันฟรีอย่างนั้นเหรอ
ไปไปไปมาใหม่ผมมาใหม่แล้วเลือดผมเต็มเร็วมากเลือดผมเต็มเร็วมาก
สู้กันหนักนี่คือ นี่คือไม่มีใครตายเลย
ฮิวหน่อยเพื่อน
ทำควยไรฮิวควยไรยายาไม่ฮิว
มีดาบโลกข้างหลังมีดาบโลกข้างหลัง
เขาหลังซีเขาหลังซี
เอาไอ้เชี่ย ชิบหายชิบหายผมเออตายเอามันเอามันเอามันสวยไอ้ข้างหลังแม่งมันมากเลยข้างใน
โอ้โอ้โดนโดนเพชรโยโอ้กระโดดไปได้
เดี๋ยว
ลาด
แค่เจ็ดตัว
อยู่ใกล้ผมไว้อยู่ใกล้ผมไว้ผมจะกดฮิวให้คุณเอง
เอ้ยเวลา
แค่เจ็ดตัวบาลาสะ
เออตายใส่โง่
เฮ้ยมันมีตัวอ้อมเห็นแวบแวบแวบๆหางตา
ผมกำลัง ผมกำลังไปช่วยผมกำลังไปช่วย
เพื่อนเราไอ้สัตว์
ฉันมาแล้ว
เฮ้ยระวังขวาขวาขวาหมาหมา
เข้าซับเหรอ
มาเกียวเปิดให้
เออจับจับแล้วจับแล้วล้มแล้วยิงมัน
ผมต้องฆ่าหมาก่อน
นิดเดียว
อืม
มาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
โอ้โหเหี้ยเยอะชิบหาย
ตัดล้ม ไอ้เหี้ยไม่ล้มไอ้เวนอันตีไอ้เหี้ยมึงก็ไม่ต้องกลับไอ้เหี้ย
เพื่อนเราไปไหนหมดนะทำไมมีแต่พวกเรา
เพื่อนเราไม่เอาซีอะ
เอ้าทำไมมีแต่ผมล่ะ
เออ ไอ้เหี้ยเราไม่มีใคร
ทำไมข้างบนไม่มา
เราต้องแทงด้วยกันเอง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปาร์ตี้เราปาร์ตี้เรานั้นเลยอยู่เนี่ย
เออเออมีแต่ตีเราเนี่ยตอนเนี้ยเออ สามัคคีสามัคคี
ไอ้กดฮิวไปแล้ว
เอาไป
หน่อย
ไอ้ธนูธนูลอยฟรีธนูลอยฟรียายาทำอะไรเพื่อนกู
ให้มันกลับให้มันกลับให้มันกลับ
ตกไปแล้วมันตกไปแล้วมันตกไปแล้ว
โอ้เรื่องผมหมดเรื่องผมหมดเรื่องผมหมดเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
โอ้โอ้
จะตายจะตาย
โอ้โอ้โดนยิงสองทางโดนยิงสองทาง นี่แหละยิงตูดไปแล้ว
สิบวิสิบวิผมมีสิบวิสิบวิสิบวิมีจับสิบวิมีจับ ล้ม
ไอ้สัตว์ดาบโลฮิวสองตัว
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
ทำไมเพื่อนเรา
ล้มอีกรอบนึง
มันล้มอีกแล้วมันล้มอีกแล้วไถไปแล้วไถไปแล้วไถ
ไม่เข้าวะ
ล้มอีกล้ม
ยาวไถยาวโอ้โห
โอ้ยเฮียมันก็
โอ้ยโดนเข้า
yes yes ลุม yes มันสวยสวยสวย
เออลุมเยสมัน
สวยสวยสวย เจ๋
ครับหนีครับอยู่ไม่ได้นะ
ย
เพื่อนเรารอเหี้ยอะไรกันอยู่ข้างหน้า
เออ
นั่นน่ะสิ
คุณดูกันใครเขาตายกันใช่ไหมตอนนี้
โอ้ผมโดนสวัสดไถเรียบร้อย
นุมนะนุมนะนุมนะ
ดาวโลดได้อะ
โอ้โหถูกอ่ะไอ้สัตว์
แล้วก็ไม่มีใครสนใจกูด้วยอื้อเยี่ยม
ไอ้เหี้ยผมรับไปเจ็ดแสน
เจ็ดแสนเลยล่ะโอ้
แต่กูไม่ตายเลย เจ็ดแสนสี่เจ็ดแสนห้า
ทีมนั่นแบบนี้แล้วโหถูอ่ะซ่า
โคตรหูชื่อ
ไม่ดันอ่ะ ดูดิเริ่มมันดันมาใส่เราแล้ว
ไม่ใช่ ก็ตอนแรกอะตอนแรกผมเอามาเขียวชาร์จเข้าไปเพื่อนนิ่งกิ๊บไอ้
นี่
เพื่อนที่
แล้วอะไรผมบอกแล้ว
คุณคุณพูดไปดิเลเวลเซเว่นคุณคุณมากับใครคุณเลยแพ้
เฮ้ย ยังไม่แพ้
ยังไม่แพ้ครับตัวที
อ๋อยังอ๋อโอเคโอเคโอเค
แต่ ยังนะแต่ยังใกล้ๆแล้ว
เหลือใกล้ละ
แต่ก็
ไอ้โฮโฮ
ดูนะ
เจวลิน
เนี่ย
นั่นเจวลินนะ
วาฮาร่าเหลืองวาฮาร่า
พอก่อนนะครับ
ไอเนี่ย
ใช่ครับ
ดูทรงทีมนะมันเล่นแบบเนี้ย
เรามัน เรามันกันมากเกินไปแล้ว
ข้างหน้าเรามีก็มีโรมันคุณภูมิเฮียไม่เข้ามาก็มี
ไม่มี unit เล่นแล้ว ลาก่อนฝากทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปช่วยครับ
น่าจะเพดูจาก unit และการเล่น
เฮ้ยเรามากับ อี ซี แอล แล้วก็วาร่าครับไม่ต้องกลัวครับ
แพ้อยู่ดี
อะไร นั่นมันพวกเราคุณคุณพูดอะไร
ทีมคุณไม่มี
นุกจัดเลย
cohort ไง
ก็มีผมเนี่ย
เย่และมี cohort ด้วย
อ๋อมี
นี่ไงตะเก็ตตะเก็ตนี่ก็หอด
cohort อยู่ด้วย
มีครบทุกอย่าง
ไม่ใช่
ผมเป็นรอง commander เลยเนี่ยคอหอดเนี่ย
ดูดิ
เดี๋ยวนะนายเป็นรองเลยเหรอวะจริงดิ active ขนาดนั้นเลย
ไม่ก็แค่เล่นเฉยๆราคาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เป็น โอ้โหแต่เป็นง่ายจะแต่
แค่เข้าร่วมวอล
ได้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 โล่ตัวเดียวเอง
แค่นั้นก็ได้เลย
มาละ
อืม
รู้จริงๆครับรู้จริง
บอกแล้วมากับ อี ซี แอล
ๆใช่ครับ ฉันที่อยู่อย่างนี้ในยังอยู่ในโซโซไซตี้
อืมฉันด้วยเพราะกับผมเข้าไปเมื่อกี้
ฉันเพิ่งฉันเพิ่งกดเกิดเมื่อกี้ อาการเป็นไงบอกหมอสิ
กำลังโดนเคลียร์
เนี่ยน่าสนใจ โอ้นั่นมัน
เป็นทรงระยะประ
อืมเทียน
ต้องโดดไปเล่นเออนั่นแหละเพื่อนเทมแหละ
ใจได้ได้ไอ้เทียนส่งระยะประชิดอะ
อย่างนี้ตลอด
โอ้โห ไม่โดน
ลาดผมหอม
<laughs> อุ้ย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  เจ็บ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 
ใครก็ได้หยุดไอ้เหี้ยนี่
ขาดคิวเดียวพวกกับภูมิ
ภูมิถอยก็ไม่หิวเลยนะ
คุณขาดคิวเดียวได้ไปคิว
จริง
มามาเดี๋ยวซองเป่าหัวให้
โอ้โหผมโอ้โหโอ้โหยี่นี่โอ้โหยี่นี่เดี๋ยวนี้เออ
อืม
เป่าครึ่งนึง วาล่าเหลือง
อ้าวไม่ได้
อ้าวไอ้เหี้ยใครได้ไปนะ
วาล่า
เฮ้ยครบแล้วมั้งครบแล้วมีห้าคนนี่ ครบตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อผมลืมผมไม่ได้นับเดอร์เซเว่นตัวดิ
เฮ้ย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 
โอ้ดูว่าท
เฮ้ย บูลลี่ว่ะบูลลี่จัง
อย่างชอบเลย
เขามองผมโบอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
ำอือ
เจ็บ
อะไรกัน
เจ็บกว่าบูล
เออ
เฮ้ย
ลี่
ไหนบอกแล้วมา
ตัวตน
อี ซี แอล ดูดู อีซี
เจ็บ
แอล โนหนึ่ง
โอ้อายานุบแล้วอายานุบจริง
ไม่ใช่ L
เฮ้ย
เชื่อผม
เฮ้ยอย่าอย่า
อาญารู้
ไอ้เหี้ยผมเทมเพื่อน
ไอ้รู้มาย่า
โอ้อายานุบครับอันดับสุดท้ายครับอายานุบ
เทมเพื่อนไปสองแสนอะพวกคุณเอาไง
เต็มเพื่อนไปสองแต่
เพื่อนไปถึงสองแสนเลยอย่างงานเลย
จริง
ผมเทียมผมเทียมเพื่อนไปแค่หมื่นสองเองนะ
สองแสนนะครับ
สองแสนเนี่ยตะเก็ตในสภาพเลยดิ เขาต้องเป็นคนยังไงอ่ะ
มันติดลบได้สองร้อยผมลบไปร้อยเจ็ดสิบแล้ว
ไม่เขาคิดว่า unit ผมอยู่ในดงที่เขานี่ไงเทมด้วยไง
เอ้ย
นุบนะนุบนะ
อ่ะเดี๋ยวนะล้อมเมืองกันเหรอเออก็เกาะเดียวกันนี่หว่า